โออเคนต้องคอยหลบนะครับพี่ผู้ชายเขากระดิกขาไปด้วยนะครับเออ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 น้องเคนเป็นเด็กตลกเด็กๆครับตัวนี้ชื่อว่ารีเมอร์หางปล้องนะครับเรามาดูตัวจริงกันนะเรามาดูหน้าตาใกล้ๆกันนะครับ นี่เขากำลังนอนหลับอยู่นะฝนเพิ่งตกอากาศเย็นสบายก็เลยหลับปุ๋ยเลยมั้งน้องเคนเราก็ต้องขอบคุณนะอขอบคุณสัตว์เหล่านี้นะลูกที่เขาต้องมาอยู่ในกรงเพื่อให้เราได้เรียนรู้อ่ะจริงๆเขาเป็นสัตว์ที่ต้องอยู่ในป่านะลูกต้องเสียสเขาต้องเสียสละมาอยู่ในกรงนั้นน่าสงสารไหมลูกจริงๆเขาต้องอยู่ในป่าบ้านเขาคือป่าสงสารไหมสงสารต้องขอบคุณเขานะครับ เอ้าขอบคุณดีสิขอบคุณด้วยความจริงใจหน่อยขอบคุณยังไงขอบคุณด้วยความจริงใจขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคโอ้หน้องเคนหยุดดูอะไรอะลูกหยุดดูอะไรลูกนี่มันกินคนได้ทั้งตัวนี่งูหลามนะเนี่ยงูหลามตัวใหญ่มากเลยนะครับความยาวน่าจะไม่ต่ำกว่าสี่ห้าเมตร ขนาดตัวเนี่ยเท่าขาเท่าขาเลยอ่ะขาของพ่อการเนี่ยขาของพ่อการอาจจะเล็กกว่าด้วยซ้ํานะครับเป็นงูหลามเนี่ยเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่นะครับแต่ว่าไม่มีพิษนะงูหลามแต่ว่ามันก็ดุดร้ายนะครับเพราะว่ามันมันกัดได้เหมือนกันถ้าเกิดเขาไม่ได้ถูกเลี้ยงมาให้เชื่องเนี่ยก็อย่าเข้าใกล้นะครับพวกงูนะครับน้องเคนครับน้องเคนน้องเคนเคยดูโชว์ช้างไหมลูกไม่เคยดูไม่เคยดูเลยหรอครับ แล้วน้องเคนคิดว่ามันจะแสดงเป็นยังไงอะครับยังไม่รู้เลเดาได้ไหมว่าเขาจะแสดงอะไรให้เราเดูลูกเขาแค่งอากมาแค่นั้นน่ะแล้วก็ยืนเฉยๆอ๋อแล้ช้างเดินออกมาแล้วก็โชว์แค่นั้นน่ะเหรอพร้่าจะออกมาทาอะไรให้เราอมาพ่าน,าานน้ำใส่หน้าเราคนน้าใส่หน้าเราเหรอเพราะอะไรลูกเพราะช้างมีงวงังเพราะวช้างมีงวง อ๋อจะมาแสดงการพ่นน้ำใส่หน้าเราเฮ้ยไทยหรือเปล่านะไปดูนะโอ้ยน้องเคนนี่มันโอ๋โอน้องเคนนี่นาโอ๋โอ่อะนั่นไงวอลัสโอ๋โอวอลัสร้องไงลูกโอ๋โอ๋โอโอ๋เข้ขมาทักทายนะครับดูใกล้ เอามาทักทายแล้วเขาก็ลงไปไว่ายน้ําเล่นเหมือนเดิมน้องเคนอันนี้น้องเคนเตรียมพร้อมที่จะดูการแสดงช้างย่งหลกช้างมันตัวใหญ่ใช่ไหมต้องใช้พลังงานเยอะน้องเคนก็เลยเติมพลังงานด้วยเจลไรอะหลกไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะครับอันนี้คือหิวล้ว,ลวนง่าๆง่ๆง่งๆงงมอร่อยจนหยุดไม่ได้

ต้องแข็งแรงมากๆเลยนะครับเี่ค่ะ่คระบไฮคละ์มาแล้นเห็นเ่าว่างะนนะนา่ค่ะนี้ง,ง่ะน,นะเนีเคืนี่ค่ะนีะนะนค่ะ้ค่นนี่ค่ะนี่นทนี่เ่นี่คนี่คนี่ค่ะ่คน่ Do you want to know? Well, i think been thinking about you, and I think I have to listen because the sun is up. It's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Won't you come along, and it feels so right. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far, there is so much love. Show me now and forever. No, you never be alone again. All day, all your all day. Please stay in my arms, boy. Don't want to show me a are together in a manner it rains All day, all your all day. As long as you're in my arms, boy. Wow. i yeah, <coughs> <coughs> นะนี่ลุ้นกับน้องแป้งลุ้นกับน้้องแปงลุ้นเหมือนกันเอาล้วค่ะว้าวเรามาดูภาพรวมเก่งมากเลยครับยิงได้กี่นาทีโอ้โหสามารถวางได้ต่อไปเป็นการยิงลูกดอกนะครับ เรามาดูกันนะครับช้างยิงลูกดอกเดี๋ยวเรามาฟังเสียงดูว่าคนสอบแรงลมของช้างอาจารย์ไปบอกว่าแรงลมของช้างเนี่ยเป่าเอานะครับแรงว่าขนาดไหนนักเอกที่อาจารย์บอกว่าพร้อมแล้เป่าลมอ่ะพอดีเขาหันมาทาันนี้พอดีเลยนะครับเห็นแต่ก้นช้าง ยิงยังไงอะเขายิงยังไงอะเขาเปื่ขาใช้ปืปยินะแล้วดอก่เาเป่าป่ะเขาเป่าเขาใช้เป่าลมเอาอะลูกเขาเป่าลมเอาเาเป่าลมไปที่ลูกดอกอะแล้วลูกดอกก็พุ่งไปเลยอะใช้่งวงเป่าอะลูก ต่อไปเป็นช้างโยนลูกบาสเกตบอลลงห่วงนะครับอเ,เ,เออแข่งกันนะครับสองตัวใครจะชนะมาทายกันระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงิน สีมากเลยนะสีแดงท่าทางจะนำแล้วนะเต็นด้วย้วเนี่ยยิ้มไปนะเดินไปก็ยิ้มไปสีแดงชน,นะครับเมนกี้ต้องเต้นเสียสีอะไรครับลูก น้ำเงินสีแดงชนะหรือนี่เลยค่ะสีแดงแหววแหววแหววแหวต่อไปเป็นการแข่งขงนันเตะบอลน้ำเงินกับแดงเหมือนเดิมน,นะครับ Đừng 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 là สีแดงต่อไปจะเป็นการแสดงช้างนวดนะครับนวดไทยนวดไทยนวดใหญ่เข้าไงดีเฮ้ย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 นวดจริงด้วยเสียวเลยนะครับเขาจะแตะแตะครับเขาจะนวดนวดแตะแตะ วเหลือเกินเอ๋อโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยหวาดเจียวเหลือเกินอันนี้มานวดพี่ผู้ชายบ้างนะครับนวดเออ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 โอ้ยหวาดเสียวหวาดเสียวหวาดเสียว เดียวมากเลยอุ้ยเ,าากเกือบไปแล้วโฮ้ยเก่งมากเลยครับน่าจะเป็นการแสดงควงห่วงเหรออ๋อเล่นหูแล้วฮูเล่นหูลห้วฮูบน,นหลังช้าง ไปด้วยนะครับเพี่เกณฑบอกพี่เกณฑอยากจับช้างพี่เกณฑไม่กลัวเลยนะครับมีการชวนเพื่อนด้วยนะชวนเมาเมาส์ กับชาย้วยกันไหมว้ายโอ้โหเฮปล่อยต้อปล่อยให้คอยนล่ตัใหญ่มา้พูเคนต้องคอยหลบนะครับเคนเป็นไงบ้างครับเด็กๆสนุกไหมครับถ้าไม่อยากพลาดความสนุกแบบนี้อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดความสนุกแบบนี้ในครั้งถัดไปนะครับจะเป็นคาวบอยการแสดงสแตนโชที่แสนสนุกนะครับผมวันนี้น้องเคนลาไปก่อนบ๊ายบายครับ